นี่คือของดีเมืองอุบลที่มาในรูปแบบของคาเฟ่บ้านไม้ค่ะ เป็นของพี่หมอนัทคนนี้
เป็นกาแฟเผาจากบ้านแพ้ว
กาแฟเผาหรือมะพร้าวเผาคะ
มะพร้าวเผา
เมื่อกี้พี่พูดกาแฟเผา
เอ้าเหรอ
เขามี passion เรื่องกาแฟตั้งแต่การปลูกจนมีเครื่องคั่วเป็นของตัวเอง แล้วพี่หมอก็ลาออกมาเปิดร้านกาแฟค่ะทุกคน เราไปกินกาแฟกับพี่หมอกันดีกว่า กับกอมอนอ ก่อนไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กมนกมลเนตรคนนี้ด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บ
อยู่หน้าร้านแล้วจ้ะกับร้าน Life Roaster นะคะ เราจะเข้าไปในร้านอุ้ยร้านน่ารักมาก นี่นี่คนนี้ คนนี้นะคะ พี่นัทก็คือเป็นเจ้าของร้านนั่นเอง ได้ข่าวมาว่าคุณเป็นคนเขินกล้องมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จริงเหรอคะ อี พี นี้เราจะทำให้พี่นัทเนี่ยเลิกเขินกล้องให้ได้
ได้ครับ
君の虜になってしまえばきっと。
ได้ไหม
ที่นี่มีอะไรแนะนำยังไงบ้างคะ
ที่นี่ของเราเป็นร้านกาแฟที่เรามีไร่ของตัวเองด้วยทำ process เองคั่วเอง
ไล่อยู่ที่อุบลเหรอคะอ๋อ
อยู่ที่เชียงใหม่ครับ ที่เชียงใหม่
ดอยสะเก็ดแหละ
ได้ใช่เลยเอาไม่รู้อ่ะ
หนูเดา จริงเหรอคะ
เฮ้ยใช่ดอยสะเก็ดครับอยู่เทพเสด็จใช่
จริงเหรอคะ เทพเสด็จดอยสะเก็ดเฮ้ย จริงเหรอ
จริง
ปางไฮ
ไม่ใช่
อ๋อโอเคเพราะว่า
<laughs> ปางบง
อ๋อโอเค คือพี่มีไร่อยู่ที่นั่นเลย
ใช่ครับ
ไปของเราเลย
เป็นเอ่อคุณปู่แล้วกันปลูกตั้งแต่สมัยแบบที่กาแฟกำลังเริ่มสนับสนุนให้ปลูก
จริงๆพี่ก็เลยแบบเหมือนเหมือนคลุกคลีอยู่กับกาแฟมาเยอะด้วยใช่ไหมคะ
ไม่เลย
เอ้า
<laughs> คือก่อนมาทำกาแฟจริงๆไม่ได้เป็นคนกินกาแฟด้วยซ้ำเพิ่งมาเริ่มต้นแบบว่ามากินตอนหลัง
แล้วก่อนจะทำธุรกิจนี้นี่คือทำอะไรมาก่อน
เป็นหมอครับ
เป็นหมอ
ใช่ครับเป็นแพทย์เอ่อชนบท
รักษาคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ไม่เพราะว่าเห็นมีเพนกวินไงนึกว่าเป็นสัตวแพทย์ อะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้เป็นหมอมานานยังคะ
เอ่อลาออกประมาณสิบปีแล้วครับ
เออเป็นเออพี่หายพี่หายจากการเป็นหมอตอนไหนคะ
จริงๆก็เป็นเรื่อยๆครับแต่ว่าเราเราเรารับแบบว่า รับตรวจเป็นพาร์ทไทม์แล้วกันว่างั้น
หายเขินยังหายเขินยัง
ก็ได้ครับพอได้
เนี่ยลักษณะการเขินอ่ะพี่นัทก็จะอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาพี่อ่ะเขินหนูก็เลยเขินไปด้วยเลยหนูก็ไม่รู้หนูจะทำหน้ายังไงดี
อ่าเราทำกาแฟให้กินดีกว่า
อ่ะโอเคจะได้ไม่เขินนะ
โอเคครับ
มีอะไรแนะนำบ้างจ๊ะ
ถ้าเป็นกาแฟที่เอ่อเรา ภูมิใจเสนอที่ขายดีที่สุดของร้านเรานะครับก็จะเป็นกาแฟมะพร้าวครับเป็นกาแฟเผาจากบ้านแพ้ว
เดี๋ยวก่อนนะกาแฟเผาหรือมะพร้าวเผาคะ
มะพร้าวเผา
เมื่อกี้พี่พูดกาแฟเผา
เอ้าเหรอเป็นกาแฟเผากาแฟเผากาแฟเผา
เป็นกาแฟเผาที่บ้านแพ้วแล้วบ้านแพ้วอ่ะมันต้องดังเรื่องมะพร้าว
ไม่เผาเผาเผาอยู่นี่นะครับเผาเผาอยู่โรงคั่วเราเนี่ย
กาแฟคั่วที่นี่แต่มะพร้าวอ่ะเผาที่บ้านแพ้ว
ใช่ ใช่
เราอ่ะเอามาเจอกันที่อุบล
ใช่
อ่ะโอเคมันก็เลยเป็นกาแฟ signature ที่นี่ก็คือกาแฟมะพร้าวแพ้ว
เออ กาแฟบ้านพร้าว
เหมือนมีคนบอกมาว่าเออขวดนมพี่เอามาใส่เป็นช็อกโกแลต
อ่ะ ซอสเราทำเองครับ
อ่ะแล้ว
ซอสเราเป็น homemade เราก็เลยใช้แต่ว่าเราใช้เป็นขวดนมแทน
แล้วคือ เพราะว่ามีที่มาที่ไปก็คือต้องการที่จะล้างทำความสะอาดใช่ไหม
ใช่ครับขวดนมมันเป็นพลาสติกที่มันสามารถต้มได้เราไม่ได้ใส่สารกันบูดแล้วใช่ไหมครับมันก็มีโอกาสบูดได้สูงงั้นเรา
ค่ะ
sterilize ได้ก่อนที่เราจะเอาวัตถุดิบเข้าไปใส่มันเลยเก็บได้นาน shelf life มันนาน
ซึ่งอันนี้โอเคซึ่งอันนี้หนูว่าโอเคมากแล้วมันดูมีความน่ารักอะนึกถึงเวลาแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องล้างขวดนมแล้วลวกขวดนมให้คุณลูกอะเนี่ยก็คือพี่นัทอะรักลูกค้าเขาเหมือนลูกจริงๆทุกคนอะลูกกินนมหน่อยลูก
เหมือนกัน
แต่ลูกตาตื่นอยู่นะ
ไม่ได้แล้วนะงั้นเดี๋ยวรอรับเครื่องดื่มนะคะคุณหมอ
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณหมอ มีรางวัลนักวิ่งด้วยค่ะพี่หมอเป็น เป็นนักวิ่งเหรอคะ
น้องมันแซวเล่นครับตอนพี่ชอบไปวิ่งเล่น
อ๋อ
เชื่อ
วิ่งเล่น
วิ่งน่ารักนะภาพในหัวหนูอะมันคือพี่นัทยังไง
คือต้องเล่นอะไรหรือวะ
ก็คือวิ่งเล่นนะการที่พี่นัทวิ่งเล่นอะมันต้องยังไง
เป็นพี่นัทเหรอ
อ่ะเดี๋ยวพี่นัทวิ่งเล่นเดี๋ยวพี่นัทวิ่งเล่นได้รางวัลวิ่งเล่นจบโอเคอะไรวะ
มาจากร้านกาแฟไม่รางวัลรางวัลกาแฟด้วยนะรางวัลนักวิ่งเล่น
อืม หนูชอบว่ะ
มาก
ระหว่างการชงกาแฟทำกาแฟกับการเป็นหมออันไหนยากกว่ากันคะ
ยากทั้งคู่เลยครับ
จบถามคำถามไปปิดไง จบเลย กาแฟมาแล้วนี่ขอโทษทีที่แบบหนูกินไปแล้วอ่ะมันคือมะพร้าวเผาบ้านแพ้วใช่ไหมคะ
มะพร้าวแพรวบ้านเผา
เฮ้ยพี่นัท เราเอาเหรอเฮ้ยคุณเอาเรื่องอย่างนี้เลยเหรอคุณเป็นคนอย่างนี้เหรอ เมื่อก่อนอ่ะมีคนบอกว่าพี่นัทอ่ะเขินมากสมมติถามว่าแบบกาแฟนี้เป็นยังไง พี่นัทก็แบบ
ก็ถั่วครับ
แค่นี้เลย ไม่ไม่อธิบายอะไรทั้งสิ้นเลยใช่ไหมคะ
<laughs>
หรอ
เป็นคนพูดไม่เก่งแล้วกันครับกลัวว่าพูดไป แล้วมันจะอาจจะไม่ดีนะหมายถึงว่าตอนที่เรามาทำร้านใหม่ๆมัน
ค่ะ
มันคนละศาสตร์กับตอนที่เราฝึกอยู่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับ
อยู่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ศรีสะเกษครับ
แล้วคืออุบลนี่คือเป็นเป็นถิ่นฐานของพี่เดิมเลยหรือว่ายังไง
ไม่ครับพี่เกิดอยู่สุรินทร์ครับ
ไปทำงานที่ศรีสะเกษแล้วก็ตอนนี้ มา
มาอยู่ที่อุบล
ตั้งหลักอยู่ที่อุบลแล้วเลยใช่ไหม
ตอนนี้ ไปเรียนต่อที่กรุงเทพแล้วครับ
เรียนอะไรอะคะ
เอ่อเขาเรียกว่าเป็นวิศวกรรมชีวการแพทย์ครับอาจจะดูงงๆหน่อยเนาะเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรไป
ไม่แต่หนูว่ามันน่าจะเป็นเหมือนแบบความชอบของพี่ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วอะหนูรู้สึกว่ากาแฟอะมันมีวิทยาศาสตร์ของมันนะ
เป็นวิทยาศาสตร์ได้เป็นศิลปะได้ที่ว่ามันอยู่ในทุกศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นหมอเองหมอก็มีเรื่องของทฤษฎีที่เป็นแบบวิทยาศาสตร์จ๋ามากๆแต่จริงๆเวลารักษาคนอ่ะมัน
อืม
มันไม่ได้ใช้แค่วิทยาศาสตร์อย่างเดียวเราต้องเข้าใจมนุษย์ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันการเข้าถึงคนแต่ละคนมันต้องใช้ศิลปะ
อืม
งั้นเขาก็เลยบอกว่าใบที่อนุญาตให้หมอรักษาได้เขาเรียกว่าใบประกอบโรคศิลป์งั้นพอมาทุกศาสตร์จริงๆพี่ว่าไม่ว่าจะเป็นแบบกาแฟหรือศาสตร์อื่นๆมันมีทั้งวิทยาศาสตร์ด้วยและ
อืม
และศิลปะด้วยครับ
แล้วศาสตร์การเข้าถึงกาแฟของพี่นัทคือยังไงบ้างคะ
เรามาจากสายวิทยาศาสตร์เนาะงั้นเราก็เข้ามาแบบโอ้วิทยาศาสตร์จ๋าเลยเรากะว่าแบบว่าลงลึกในในรายละเอียดอะไรเงี้ยครับ
เล
ถ้าไปดูในห้องก็จะแบบมีกล้องจุลทรรศน์ส่องเมล็ดดูว่าการคั่วแล้วมันมีอนุภาคเป็นยังไงไหม้ไหมข้างในไหม้ไหมอะไรเงี้ยครับเราอยากเข้าใจมันจริงๆว่าทำไมกาแฟที่เราทำมาแบบนี้มาถึงรสชาติแบบนี้
แล้วพี่ไปมีองค์ความรู้แบบนี้ยังไงคือพี่ไปเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับกาแฟเหรอคะ
เรียนด้วยแล้วก็ศึกษาเองด้วยเพื่อไปหาองค์ความรู้ที่ที่เป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นอย่างล่าสุดพี่ก็ไปเรียนการหมักกาแฟโดยใช้ยีสต์เวลาทำอะไรเราเราอยากลงไปถึง fundamental มันจริงๆเราอยากเข้าใจมันจริงๆว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีเหตุผลอะไร เออ
โคตรลึกเลยอ่ะพี่คือแบบจากตอนแรกที่แบบว่าทักทายกันแบบเขินๆแซวๆสนุกสนานไปคือพอมานั่งคุยแล้วแบบโอ้โหคือพี่ลงลึกเหมือนแบบทางเชิงชีวภาพของตัวเมล็ดกาแฟถ้าถ้าคนแบบเอออยากพูดคุยด้วยได้อะไรเงี้ยก็น่าจะแบบมาชวนพี่นัดคุยได้อะไรเงี้ย
ครับ คุยได้เลยครับยินดีใช่แต่ถ้าแบบเข้ามาแล้วรู้สึกว่าแบบเอ๊ะอันนี้มันไม่ค่อยพูดเลยเว้ยอะไรเงี้ยก็ชวนคุยได้เลยครับจริงๆก็เป็นคนเขินเฉยๆแค่อาจจะแบบ
นี่ แค่เราไม่กล้าชวนเขาคุยก่อนใช่ไหม
ไม่กล้า ใช่ใช่ครับใช่สังคม community ของร้านกาแฟที่อุบลหรือคนทำกาแฟที่อุบลค่อนข้างดีน่ารักกลมเกลียวกันพอสมควรเรารู้จักกันเราแบ่งปัน sharing ความรู้ซึ่งกันและกันเรามีกิจกรรมร่วมกันเพื่อพัฒนาศักยภาพของเราถ้า community ของผู้ประกอบการเนี่ยมันโตขึ้นตลาดทั้งหมดมันก็จะมีคุณภาพ ทุกคนก็จะได้ประโยชน์แล้วตลาดก็จะโตขึ้นเรื่อยๆทุกคนมาอุบลบอกว่าอุบลกาแฟมีคุณภาพเขาก็อยากมาเที่ยวอุบลนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นทุกคนก็เติบโตขึ้นผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกว่าที่เราจะแบบเก็บองค์ความรู้ไว้คนเดียวหรือว่าพยายามพัฒนาอยู่คนเดียวการไปด้วยกันสมัยนี้มันต้อง
อืม อืม
ไปด้วยกันแล้วมันจะไปได้ไกลกว่าซึ่งเราบอกเลยว่าแต่ละคนทำไม่เหมือนกันแน่นอนมันจะมีคล้ายๆกับกุ๊กนะครับคือเชฟที่แบบว่ามีรสมือของตัวเอง
อืมอืม
roaster ก็จะมีรสมือของตัวเองใช่ครับบาริสต้าส่วนใหญ่ก็จะมีรสมือของตัวเองเหมือนกันโดยเฉพาะถ้าเป็นร้านที่แบบ
อืม อืม
unique หน่อยมีความ craft หน่อย
อืม
พี่คิดว่าไปกินแต่ละร้านจะไม่ซ้ำแน่ๆมันจะมีความ unique
แล้วร้านนี้ unique ยังไงคะ
อืม
ร้านนี้ unique ไงเหรอไม่อยากบอกว่าตัวเอง unique <laughs> เพราะว่าเราอ่ะอยากทำให้ร้านมันเข้าถึงง่ายครับก็คือชื่อมันก็ Life แล้วมันดูแบบชีวิตถ้าแบบปรัชญาหน่อยมันก็ดูแบบเข้าถึงยากหน่อยก็เลยเป็นที่มาของเพนกวินมันเข้าถึงง่าย
อ๋อกำลังจะถามเลยว่าโลโก้เพนกวินเนี่ย เพราะอะไร
โหยาวนะ
เขาอยากฟังเพราะหนูอยากรู้ว่าเพนกวินเขาถึงไหนยังไง
จริงๆเพนกวินเนี่ยเราเราตั้งใจว่าให้อยากเป็นมัสคอตตัวหนึ่งไปเจอภาพหนึ่งใน National Geographic ลูกเพนกวินที่ประสบปัญหาโลกร้อนก็เป็นอะไรที่มันสื่อได้ดีว่าเพนกวินเนี่ยมันก็เข้าถึงได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่สองก็คือเราสามารถมาเล่าเรื่อง story branding ว่าเราอ่ะจริงๆเราก็ตระหนักเรื่องของโลกร้อนเหมือนกันเราก็ใส่ดีไซน์ให้มันใส่หมวกอวกาศอีกเราจะสื่อว่าถ้าโลกนี้เราไม่ช่วยกันแล้วโลกนี้มันอยู่ไม่ได้เพนกวินก็จะใส่ชุดอวกาศแล้วบินออกไป
อื
อ่ามันก็
ม
เป็นคอนเซปต์ที่เราวางไว้แล้วก็วาดมันออกมา
พี่เขียนว่ากาแฟแห่งดาวเคราะห์โลกก็คือเป็นเมนูที่เราจะขายให้กับมนุษย์โลกแหละถูกปะ
เป็นกาแฟที่มันปลูกอยู่บนโลกนี้แหละ
อ่า
ใช่จริงๆโลกกาแฟมันก็ยิ่งใหญ่มีความหลากหลายสูงมากถ้าเราเข้ามาที่ร้านเราอยาก มี journey ในการท่องเที่ยวรสชาติกาแฟทั่วโลกก็มาที่ร้านได้เราก็พร้อมที่จะ discover ไปด้วยกัน อ่าผจญภัยไปด้วยกัน
ฟังพี่นัทเล่ามาทั้งหมดอะอยากรู้จริงๆว่าจุดเปลี่ยนของพี่นัทจากการเป็นหมออะมาเป็นกาแฟมันเริ่มจากตรงไหน
ต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนตอนที่คุณปู่ปลูกกาแฟตอนนั้นใช่ไหมครับอ่าตอนเราเป็นเด็กอะเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่าท่านแบบว่าทำเกษตรกรรมอะไรไปมาๆก็โตขึ้นจนเพิ่งมารู้ว่าเอ้ยบนดอยหรือพื้นที่ที่ปู่ดูแลอยู่ปลูกอยู่เนี่ยมันคือกาแฟนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพี่ชายอยู่ดีวันหนึ่งก็ตัดสินใจบอกครอบครัวว่า
ค่ะ
อยากทำธุรกิจกาแฟต่อซึ่งตอนนั้นต้องเข้าใจว่าใน supply chain เนี่ยปลูกปลูกกาแฟ process ส่งไปให้โรงคั่วการที่เราผลิตออกมาแล้วเราต้องไปพึ่งพิงโรงคั่วมากเกินไปถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ที่แบบโรงคั่วไม่รับซื้อเราเราก็จะมีสต็อกค้างพี่ชายก็บอกว่าอ่ะงั้นเปิดโรงคั่วกันพอเปิดโรงคั่วเสร็จปุ๊บ เราก็ทำกาแฟคั่วกาแฟมาชิมแล้วเออโอเคแล้วเราเดินไปทุกร้านกาแฟเลยเราก็เอา sample ไปบอกว่าชิมให้หน่อยถ้าสมมติว่าชอบอันนี้นามบัตรผมติดต่อกลับมานะสุดท้ายผลลัพธ์ก็คือว่ามีคนติดต่อมาศูนย์คนคราวนี้เนี่ยเราก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยไม่ได้แล้วว่ะเราก็เลยแบบคุยกับพี่ชายว่าโอเคงั้นเปิดร้าน
อืม
คนมากินกาแฟชอบกาแฟเราบอกอ่ะชอบกาแฟเราใช่ไหมเรามีเมล็ดกาแฟขายด้วยนะมันคือสิ่งที่เราอยากได้อยากอยากคุมคุณภาพตั้งแต่ต้นจนจบให้ได้
อืม ซึ่งร้านกาแฟร้านนั้นก็คือร้านนี้
มันก็คือจุดเปลี่ยนนั่นไงครับก็คือ
ก็คือร้านนี้ที่แรกเลยที่ไม่ได้แบบ ถูกไหมคะ
ตอนแรกก็ขายเป็นเหมือน kiosk ที่อยู่สุรินทร์ก่อนทีเนี้ยเรารู้สึกว่าพี่อยากมาสร้างแบรนด์ที่นี่ตั้งชื่อแบรนด์ชื่อ Life เป็นสาขาแรกที่นี่ครับ
อืม อ้าว แสดงว่ามีหลายสาขาเหรอคะ
มีหลายสาขามีสุรินทร์ด้วยครับที่บ้านแล้วก็ที่ศรีสะเกษ
กรุงเทพมีไหมคะ
ไม่มีครับ
อืม สนใจเปิดกรุงเทพไหมคะ
มี plan อยู่ครับอยาก
จริงเหรอคะ
ใช่ครับครับ
หนูรู้สึกว่าถ้าเกิดหนูไม่ได้คุยกับพี่อะแล้วก็แค่เดินมาซื้อกาแฟกินที่ร้านน่ารักน่ารักแบบเนี้ยหนูก็รู้สึกว่าหนูก็จะได้กาแฟดีๆกลับออกไป แต่แบบลองคุยกับพี่นัทแล้วแบบเฮ้ยมันลึกมันมีที่มามิติของกาแฟทำไมมันดูมีเยอะเรื่องราวขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคุณอะคุยเก่ง
<laughs>
มันมีอีกหนึ่งคำถามนะคะ
ยังไงคะ
ที่คุณคนดูเขาไดเรกมาเมื่อกี้
ยังไง
พี่นัทมีแฟนหรือยังคะ
อ๋อ คนดูถามมาว่าพี่นัทมีแฟนหรือยังคะอ่ะอ่านอยู่
มีมีแล้วครับ
อ่า
มีแล้วมีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว
จบนะคะคนดู
อ่า คุณคนดูรู้เรื่องคำตอบได้แล้ว
มาตอบไม่ได้นะคะ
จบแล้วอ๋อ เอส เอ็ม เอส บอกอ๋อไปแล้วค่ะ <laughs> ไม่จำเป็นว่าคุณจะมีความรู้ถึงจะมาคุยกับพี่นัทได้อย่างเดียวนะ ไม่มีความรู้อย่างเราก็มาคุยได้ กาแฟคืออะไร ลาเต้ อเมริกาโน่ แค่นั้น
ครับ
แต่วันนี้มันลึกมากอ่ะมีขนมด้วยอ่ะขอมาแวะมาที่ขนมเลยค่ะ
ขนมนี้ทำเองครับอยู่ที่เอ่อฝ่ายเบเกอรี่อยู่ที่สุรินทร์ครับพี่ชายเพิ่งขับรถมาส่งให้โดยเฉพาะ
หู คือขนมทำมาจากสุรินทร์แล้วก็นั่งรถมา นั่งรถทัวร์มาเลยนะ
ขับรถมาเองนะครับ
อ๋อขับรถมาเอง มีอยู่ที่หน้าตู้ทุกวัน
ไม่ทุกวันครับ
เตออ่าไม่ทุกวัน
อ่ามี limited
มี limited ใช่ไหม แล้วมีอะไรขายอีกไหมคะ ขายได้เลยค่ะ มีขายเสื้อไหมคะ
<laughs> เสื้อเดี๋ยวเรามีคอลเลคชันใหม่ครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
คุณทำเสื้อขายจริงจังเลยเหรอคะ นี่แซวเล่นนะคะ
ก็ไม่ได้จริงจังครับแต่ก็เหมือนกับเป็นของที่ระลึกถ้าเขามาร้านแล้วพี่เป็นคนวาดลายเอง
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
คุณเพนกวินคุณวาดเองด้วยเหรอคะ
อันนี้ก็วาดเองครับ
เฮ้ย
ใช่
เขาเก่งนะครับ
โหคุณเป็นหมอที่มีศิลปะจริงๆ
ใช่ทำการ์ดด้วย
เหมือนที่อาจารย์หมอบอกจริงๆอะค่ะ
ขอบคุณครับจริงๆผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะพูดจริงๆก็คือ มีคนเก่งบนโลกนี้เยอะมากมายผมก็เป็นแค่แบบอยู่เลเวลทั่วๆไป
อือหือ
ใช่ครับ ก็แต่ว่าถ้าสามารถแบบ เดินเข้ามาคุยได้เราอยากให้มาเป็นแบบแลกเปลี่ยนกันมากกว่า
อืม
ใช่น่าจะดีกว่า
ดีจังดีจังเลยน่ารักมากๆ อันนี้เป็นร้านที่แบบเป็นส่วนต่อขยายไปปะคะตรงนั้นที่
ใช่ครับตรงนั้นจะเป็นห้องคั่วครับ
คั่วเก่ารัดได้ไหมคะ
จริงๆคั่วได้นะครับ
จริงเหรอคะ
คั่วถั่วคั่วอะไรก็ได้อัลมอนด์จริงๆก็ใส่เข้าไปได้
พี่น่าเคยพาไปมาคั่วไหมคะ
หมายถึงกาแฟอะค่ะพี่กาแฟ
<laughs> กาแฟใช่ไหมอ๋อมีมีมีน้องๆมาคั่วกันเรื่อยๆครับ
พี่นัทเหงื่อตกเช็ดเช็ดเหงื่อนิดนึงเช็ดเหงื่อนิดนึง
แล้วที่นี่เขาคั่วกันบ่อยไหมคะคั่วกันบ่อยไหม
มีแฟนแล้วด้วย
คั่วกันบ่อยไหมที่นี่
คั่วกันบ่อยครับบ่อย
หมายถึงกาแฟ
กาแฟ
<laughs>